บริการรับส่งครับขึ้นหลังกระบะได้เลยครับ
มันน่าจะส่งเราเข้าไปแล้วล่วงอยู่ในนั้นแหละ
อย่าไปย้อง
ถ้าค่อยๆขับอ่ะถ้าค่อยๆขับเข้าอ่ะอันเนี้ยน่าไป
พี่พร้อมไรเนาะอยู่ไหนวะในโกดังเหรอ
ข้างหน้าข้างหน้าไอ้เหี้ยเต็มเลยไอ้ไฟมี scope อีกเปล่าวะ
ไม่เห็นมีเลยไอแอปเอานี้ไปแอปเอา scope นี้แอปมีปืนป่ะ
ไอ้ไฟเดี๋ยวกูล่อตีนให้มึงยืนดู scope
โอ้โหอะไรวะนั่น
ไฟเห็นปะ
ทำอะไรกันวะน่ะบนหลังคา
ตัวนั้นแหละ
โอ้ลมแรงซะด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยกูใช้3 นัดยิงเลยเหรอ
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วแต่กูไม่ขึ้นตีนะ ตัวหนึ่งแล้วทางซ้าย
3 ตัวเลย
บอกแกด้วยความหวังดีนะมันตามเสียงแกเดินไปแล้วนะ
ไป
ซ้ายสองไปซ้ายสอง
ไอ้ไม่ทันแล้วโอ้ใจเย็น
ซ้ายซ้ายตรงพุ่มข้าวโพด
A few moments later.
ยิงกูใหญ่เลย
พี่เดี๋ยวผมดึงพี่ลงไปหามันนะโอเคนะ
มึงทำเพื่อมึงเอาคอนเทนต์อะไรมึงบอกกูดิเหี้ย
เนี่ยตอนแรกมันก็ไม่วุ่นวายหรอกเว้ยวิธีมันข้างในแหละมันไม่วุ่นวายอะไรเลยว่ามันทุ่งเลยไม่ดันเข้ามาได้ ตอนนี้เหมือน
มันยิงกู
ตอนนั้นเองนะ ตอนว้าหายไป
โอ้
จะตาย
เฮ้ยร่วงคาทุ่งเลยเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาพี่ท็อปขึ้นไว้มันป่องเหมือนวันนั้นนะแล้วเสก NPC ไว้ข้างล่าง
ไม่ต้องพูด ไอ้เหี้ย
คุณตจรเป็นตัวอย่างนี่ขับรถผ่าทุ่งมาโดนแล้วเนี่ย
อ้าวใครวิ่งเข้ามาแล้วไอ้เนี่ยโดนยิงรู้เรื่องอ่ะ
สองเองไปสองกูไม่มีกระสุนแล้ว
กูเกิดตุ่มเพราะกูโดนดักเกิด
เอ้า
ไม่ใช่
ไม่ได้ผมลงให้เลยเนี่ยผมใจดีใจดีนะพี่
อาหารมึงโคตรเครียดเลย
เชล
กูจะยิง
ได้ไหมวะเนี่ย
อะไรนะ
กูจะเดินเข้าไปได้ไหมเนี่ย
ไอ้รัวๆกันเลยทีเดียว
โอ้โหข้างหลังกูเจอ M1 ดัก
ข้างบ้านข้างบ้าน
ปืนแล้ว
ซ้ายมือซ้ายมือ ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ เอาเขาบอกว่าซ้ายมือ
ไหมครับ
กูซ้ายมือมึง
ออกบ้านไปเจอเลย ออกบ้านเปิดประตูบ้านเจอเลย ประตูขวางมันอยู่ ประตูขวางมันอยู่ ลุมต่อยลุมต่อย
ยัดกระสุนอยู่กูยัดกระสุนอยู่
มามา มึงมาออกมา ไอเวท เอ้ามาช่วยกันหน่อยสิ มามา เอ้ย คนอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะยิงกูทำไม โอ้ยโอ้ยขอเข้าบ้านขอเข้าบ้าน
ปิดประตูหนีเจ้าของบ้านนี่โคตรเหี้ยเลย
โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว
กูเลยปิดกูปิดกับมึงเอง
โอ้ยน้ำตาเล็ดเลยสัตว์
วิเล่วิเล่ไหนวะ อ้าว เป็นอะไรเหรอ
ของบ้าน
หนาวมันหนาว
อุ้ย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  ปิดก่อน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 สองตัว ตายแล้วมั้งตายแล้วมั้งตายแล้วตายแล้ว
เทียบเลย
ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้เชี่ยแม่ง
เฮ้ยยังมีอีก
ปิดประตูหนีเจ้าของบ้าน
กูต้องไปรีบช่วยเจ้าหญิงไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแก่แล้วก็
เหงา
เอาเราพันเซล
มาแล้วเดี๋ยวเอาเดี๋ยว AT4 ยิงให้ เดี๋ยวเล็งก่อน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  เอ้ามันบินหลบ
เฮ้ยปีนบันไดลงมาข้างล่างตกนี้อยู่ล่าง
ไปสิ เดี๋ยวพอมันบินมาใกล้ๆแล้วโดดขึ้นในนี้โดดขึ้นยานมาเลยนะ
ขึ้นยานเลย
โดดขึ้นยานเลย
มึงอย่าสรรหากูบอกเลยมันขึ้นไม่ได้มันทะลุ
เอ้าตัวอะไรมาเฮ้ย เอาลงบ่อ ไปปลอดภัยแล้วทุกคนลงเถอะ
โอ้ปลอดภัยอะไรมาสองตัวเนี่ย
ปลอดภัยแล้วไปแล้ว รอดแน่นอนเรา อุ้ย
โอเคกูเอาหมดแล้วนะโอเคที่เหลือกูไม่ลืมใครแล้วนะโอเค
เอ้ากูมีกู อยู่นี่กูอยู่
แล้วทำไมมันยานมันตามออกมา ทำไมยานมันตามออกมา
ตามใครออกมาตามใครออกมาไม่เรียกกูไม่เกี่ยวแล้ว
โชคดีนะ
ยิงใครวะ โอ้วงแตก วงแตก โอ้โห ดูเขาวิ่ง
ไปลิงไปลิงเลยเออตามไปบ้าน
โอ้ยดูเขาวิ่งกันนะ
ตามมาไอ้นี่ตามมาเรา
ไปยิงรถนู่นแล้ว
โอ้โหไอ้เวนเนอะ อ่ะชนกูอีก
ติด
เอาบาเลตกูหายรุด
หน้าประตูหน้าประตู เอามีใครอยู่หน้าประตู
ปีน
ปิด
ปิดใช่ไหมเดี๋ยวกูเปิดให้ไปเข้าไป
เอาไปลูก
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ออกอ่ะไปของอัน
เฮ้ยมันเคลียร์บี้เฮ้ยมันเคลียร์บอทให้ว่ะ
お前はもう死んでいる。何？
อยู่นะโอ้โหเฉียว
ที่ใครเขาบอกว่าเข้าไม่ได้
เคลียร์ต้มใครวะ
ไปทีโอ้ยทำไมโดนกูอีก
เอาไปเลยพี่จอน
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ลิงเราเอาไงเล่า
ขวาขวาขวาตัวนึงไปขวาหน้า
โอ้โหไหนบอกขวาไงนั่นหน้านี่
โอ้ยโอ้ย
พี่แอฟต้มกูแล้ว ซ้ายน่ะเห็นไหมน่ะ
พี่ไม่กล้าทาคิวหรอก
ผมไม่ว่าอะไรพี่เลยพี่ดัก
ที่พวกเราต้องการขึ้นไปนี่คือขึ้นไปทำมันของ
ข้างบนข้างบนข้างบน
เอกราชนะ
พวกคุณแน่แล้วอะไรอย่างงี้
เข้าใจ
ว่ามึงก็ลองคิดว่ามึงจะได้กำลังเล่น
ไปการ ดูการ
คือวันที่ไปเที่ยวกับไอ้ลิงจำได้ไหม
โอ้ยโอ้ย
ลืมเลยเฮีย
ก็เลยเรียบร้อยสายลง ขอไปต้องไปเรียบร้อยแล้ว
เจอกันครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ท่าน
ยิงกูตรงไหน
ราตรีก็ไม่ค่อยจะสวัสดีเราเท่าไหร่
แม็กหมดทำเหี้ยอะไรตอนนี้
ห้องนี้เขาไข่
วันนี้พี่เก่งกูไปไหนวะ
สองคนตามข้าพเจ้ามา
สองคนตามข้าพเจ้า
โอ้มันออกมาแล้ว